บอกข่าวดีพี่แม็กหน่อย
คิดมากเลยคิดมาก
พี่แม็กอยากฟังข่าวดีหรือข่าวร้าย
คิดมากที่จะเก็บ
อะไรคิดมากเลยคิดมาก
พี่แม็กอยากฟังข่าวดีหรือข่าว
ข่าวอะไร
มันมีข่าวดีกับข่าวร้ายครับ
เอาข่าวดีก่อน
เอาข่าวขาด
เอาข่าวดีก่อน
เอาข่าวร้าย
บอกข่าวดีพี่แม็กก่อน
เอา นี่ ได้แล้ว ได้ ได้แล้วนี่ เป็นยังไง พี่โตลินยืมมา เป็นยังไงบ้างนี่ นี่ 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 เป็นยังไงบ้างนี่ นี่ นี่ ใช่นี่แหละ นี่เป็นยังไงบ้างทีนี้ นี่บ้าง นี่
อันนี้มันคืออะไรเนี่ย
ไม่ใช่ ดูบ้านฉันโล่งมากเลยอ่ะ
เมื่อกี้หลังพี่แม็ก
บอกข่าวดีพี่แม็กหน่อย
อะไรอ่ะ บอกว่า
ผมจะไปแล้วจะไปที่อื่นแล้ว
โอ้จะไปไหนอ่ะ
จะย้ายจากเต้นพี่แม็กไปเต้นอื่นแล้ว
อ๋อที่ไปเต้นอะไรทีเนี้ย
แล้วข่าวร้ายหยองเก็บเอง
ข่าวร้ายพี่แม็กเก็บเองนะ
พี่เติ้ลมึงถ่ายแม่สิดูต้นหยองมาทำลายแม่สิ จะมานี่ก่อน จะมานี่ก่อน พี่เติ้ลมาทางนี้กล้องให้ชัด พี่น้องฟ้า เงี้ยข่อยเป้าได้ยังดีเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่ง โอ้ย มันคิดมากคิดมากเนี่ย
คิดมาก
คิดมากอะไร
ตั้งใจมาเซอร์ไพรส์เลยครับ
ดู
หาเตียงมาโดด
ก่อนพี่แม็กจะเข้ามานะรู้ไหม
ใช่ผมแบบ ผมตั้งใจมากตั้งใจแบบสุดๆเลย
เอาไหนว่าไป cast ละครวันนี้
ไป
fitting ละครมา
ไปเจอขึ้นเนี่ยเหรอ
เอาไปวันนี้เหรอครับเซอร์ไพรส์ต้าวหยองวัน ปีใหม่นะฮะแต่ว่า
เซอร์ไพรส์อะไร
ไม่บอกเอาแต่ว่าเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์
ก็ต้องมาเซอร์ไพรส์
แล้วก็วันนั้นผมก็จะเอาผ้าขาวม้าของต้าวหยองนะครับไปร่วมจับสลากนะครับ
แต่ว่า ไม่รู้ว่ามีคนฝากให้เยอะมากมีคนบอกให้ฉันซื้อสเปรย์กระป๋องมาถล่มเธอแบบทลายมาก
ใช่
คอยดู
ผมจะสั่งมาเป็นลัง
เพราะว่าเธอทำประวัติไว้เยอะกับหลังเวทีแต่เธอจะได้รู้สึกในวันที่หนึ่ง
แล้วก็แจกทุกคนแล้วก็ลุมฉีดต้าวหยองคนเดียวเลย
แล้วเธอจะรู้ บอกไว้เลยวันนั้นจะต้อง เก็บรักษาตัวให้ดีๆเอามาวางระเบิดไปเรื่อยๆไปดิในนี้ไม่เก็บนะไว้น่ะ ไอ้
ยังเนี่ย
อะไรอ่ะ
บิงโก
โอ้หมดแล้วอ่ะ เอาไปอะไรก่อน แล้วหมดแล้วอ่ะ คนละกี่บาทเนี่ยสเปรย์สเปรย์แบบนี้
25 บาทแม่25
แล้วดู ดูแม่กวาด อย่างดีแล้วจะออกมาเละเลยเห็นไหมนี่ พี่น้องเบิ้งร่วงเบิ้งร่างข่อยพี่น้องเอ้ย เบิ้งร่วงจะไม่อยากไปอยากเลย
เอาอีกแล้วเนี่ย
ไม่ใส่ โอ้
น่า
ย
หมด